ผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้นะครับ คดีนี้ตามที่ทางพนักงานสอบสวนสภ.นนทบุรีเนี่ยนะครับได้ส่งสำนวนการสอบสวนคดีอาญา หมายเลขที่ สองสามสี่ทับสองห้าหกห้า หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาหรือนิดาพัชระวีรพงศ์แตงโมนะครับให้กับทางพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อพิจารณานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ซึ่งคดีนี้เป็นคดีสำคัญ ที่พี่น้องประชาชนตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนได้นำเสนอมาโดยลำดับนะครับเสนอข่าวมาโดยลำดับ วันนี้นะครับเพื่อให้ความชัดเจนในภารกิจของในส่วนของพนักงานอัยการนะครับเพื่อพี่น้องสื่อมวลชนจะได้นำข้อเท็จจริงที่ได้เสนอวันนี้ไปเสนอให้กับพี่น้องประชาชนสังคมได้ทราบถึงลำดับขั้นตอนที่ดำเนินที่ทางพนักงานอัยการดำเนินการอยู่ โดยผมขอเริ่มอย่างนี้นะครับ คดีนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า ที่พนักงานสอบสวนสภ.นนทบุรีส่งสำนวนให้กับทางพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีอย่างที่ผมได้นำเรียนไปตอนต้น คดีนี้เป็นคดีสำคัญครับหลังจากที่ทางพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีได้พิจารณาสำนวนคดีนี้ในเบื้องต้นแล้วนะครับก็ได้ส่งสำนวนคดีนี้ให้กับอธิบดีอัยการภาคหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อพิจารณาในฐานะเป็นผู้บัญชาสูงสุดในภาคหนึ่ง ซึ่งต่อมาครับนายธีรนนท์ไหวดีอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง ท่านได้อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของพระราชบัญญัติพนักงานอัยการและองค์กรอัยการพศ สองห้าห้าสาม นะครับตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาสำนวนคดีนี้โดยมีท่านรองอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง เป็นหัวหน้าคณะทำงานในการตรวจพิจารณาสำนวน ปรากฏว่าเมื่อทางคณะทำงานโดยท่านรองอธิบดีอัยการภาคหนึ่งนะครับท่านอรัญทั่งทองแท้เนี่ยท่านได้ดูสำนวนโดยละเอียดแล้วเนี่ย ปรากฏว่า คดีนี้มันมีประเด็นจะต้องสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้สิ้นกระแสความหลายประเด็น ท่านคณะทำงานโดยมีท่านรองอธิบดีภาคหนึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานเนี่ยจึงได้เสนอความเห็นไปยังอธิบดีอัยการภาคหนึ่งคือท่านธีรนนท์ไหวดีนะครับเพื่อสั่งสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งทางท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง ก็เห็นพ้องกับความเห็นของคณะทำงานจึงสั่งสอบสวนเพิ่มเติมไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยกำชับให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนเพิ่มเติมตามประเด็นที่ทางคณะทำงานกำหนดและส่งผลสอบสวนเพิ่มเติมกลับมาภายใน สิบห้า วันนะครับเพราะฉะนั้นในชั้นนี้คดีนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสำนักงานอธิบดีอัยการภาคหนึ่งโดยอธิบดีอัยการภาคหนึ่งและคณะทำงานได้สั่งสอบสวนเพิ่มเติม หากผลสอบสวนเพิ่มเติมกลับมา นะครับครบถ้วนทางคณะอัยการก็จะได้ตรวจพิจารณาสำนวนโดยละเอียดมีความเห็นและคำสั่ง ซึ่งแน่นอนว่าความคืบหน้าทางคดีเป็นประการใดงานโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดจะได้แถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบ ประเด็นที่สื่อมวลชนอาจจะสงสัยว่าเมื่อผมแถลงไปเมื่อสักครู่ว่าให้แจ้งผลสอบสวนเพิ่มเติมกลับมาภายใน สิบห้า วัน แล้วกำหนดนัดเดิมที่นัดไว้วันที่ ยี่สิบสาม ยังเป็นไปตามกำหนดนัดเดิมไหมก็ยังเป็นไปตามกำหนดนัดเดิมเพราะผลสอบเพิ่มอาจจะมาทันภายในกำหนดเวลาดังกล่าวแต่ถ้ายังไม่มาก็เป็นเหตุจำเป็นอาจจะต้องเลื่อนการ นัดผู้ต้องหามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งอันนี้เราก็เพียงแต่พูดให้เห็นภาพรวมนะครับซึ่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม หากทุกอย่างมาครบถ้วนก็อาจหรือสั่งทันก็อาจจะเป็นไปตามที่ผมได้นำเรียนในเบื้องต้น อย่างไรก็ตามผลคืบหน้าประการใดคงต้องรออย่างที่ผมได้ได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไป ประเด็นที่สองนะครับประเด็นนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนกำลังติดตามข่าวอยู่ในปัจจุบันก็คือ มีบุคคลนะครับบางคนเนี่ยให้ข่าวกับสื่อมวลชนทำนองว่าถ้าผู้เสียหายฟ้องคดีนี้แล้วจะตัดสิทธิพนักงานอัยการไม่สามารถฟ้องคดีนี้ได้อีกโดยอ้างระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะหากไม่ชี้แจงแถลงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนเนี่ยก็อาจจะเกิดความสับสนและเข้าใจผิดและคลาดเคลื่อนได้ งานโฆษกขอแถลงว่าความเห็นของบุคคลดังกล่าวนั้น คลาดเคลื่อนและไม่เป็นความจริงทั้งระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดและข้อกฎหมายนะครับ ประเด็นระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดมีการบัญญัติไว้ในระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบแปด วรรควงเล็บสิบ ระบุไว้ชัดเจนว่าเฉพาะความผิดส่วนตัวหรือความผิดที่ยอมความได้ ถ้าหากผู้เสียหายไปฟ้องคดีเอง พนักงานอัยการจะสั่งยุติคดีนั้นทันที พูดให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็คือถ้ามันเป็นความผิดส่วนตัวเช่นหมิ่นประมาทนะครับไม่ใช่อาญาแผ่นดินเป็นเรื่องระหว่าง ตัวผู้เสียหายกับคู่กรณีถ้าเขาไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับไม่ว่าจะก่อนส่งสำนวนให้อัยการหรือสำนวนอยู่ในชั้นพิจารณาของพนักงานอัยการหรือคดีอยู่ในชั้นพิจารณาของศาลถ้าเป็นประเด็นตรงนี้ได้ความว่าผู้เสียหายไปฟ้องเองอันนี้ระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดจะสั่งให้ยุติดำเนินคดีซึ่งจะเห็นได้ว่าจากที่ผมไล่เรียงอธิบายมาเนี่ยจะเห็นว่าไม่เกี่ยวกับอาญาแผ่นดินไม่เกี่ยวกับคดีนี้เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้าผู้เสียหายไปฟ้องเองนะครับจะตัดสินอัยการจึงไม่เป็นความจริงในระเบียบ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในการฟ้องคดีอาญาเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งเรื่องเขาคนผู้เสียหายจะไปฟ้องเองหรือไม่ประการใดอันนี้อัยการเราไม่มีความเห็นและไม่ก้าวล่วงนะครับเพียงแต่ว่า ในกระบวนการทำงานของอัยการเราจะยึดหลักกฎหมายและก็ข้อเท็จจริงหากถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับมันมีประเด็นเกี่ยวข้องอย่างไรก็เชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของอัยการเรามีข้อกฎหมายมีข้อเท็จจริงและมีแนวทางปฏิบัติมีระเบียบปฏิบัติชัดเจนนะครับก็ก็เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเพื่อสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่มีบางคนมาให้ความเห็นดังกล่าวนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจสื่อสารผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับก็ถ้าที่ผมนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะเป็นประเด็นให้พี่น้องประชาชนที่ฟังการแถลงของงานโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดจะเข้าใจในประเด็นนี้อย่างแจ่มแจ้งและก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปเชื่อตามที่มีบุคคลบางคนไปกล่าวอ้างเช่นนั้นก็ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นสาระสำคัญก็สรุปนะครับว่า สิ่งที่ผมแถลงวันนี้มีพี่น้อง ที่พี่น้องสื่อมวลชนมาทำข่าวก็จะมีเจ้าหน้าที่เรานะครับมีเอกสารที่ที่ผมแถลงวันนี้ให้กับทุกท่านนะครับในสองประเด็นหลักๆนะครับก็ก็ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ที่ให้ความสนใจผมเชื่อว่าจากการแถลงวันนี้แล้วก็คงจะได้ความกระจ่างนะครับเพราะหาก แต่ละคนพูดไปคนละทางสองทางก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะปัจจุบันภารกิจของอัยการกำลังทำอะไรอยู่อยู่ตรงไหนอย่างไร